สูตร สองตัวบน ลาวพัฒนา สิบสอง กันยายน สองห้าหกแปด ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู สูตร สองตัวบนลาวพัฒนานะครับ และ รับชุด สรุปแนวทาง ในทางนี้นะครับ มาดู สูตร ที่อาเตรียมมาในวันนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสองสูตรนะครับ มาดูในสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สถิติ เจ็ดงวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มหนึ่งงวดแรกในเลขสี่เลขห้าเลขหก ออก สี่หนึ่ง เข้าในเลขสี่ ต่อมา เข้าในเลขเจ็ด และเลขหกนะครับ ต่อมา เข้าในเลขแปด ต่อมา เข้าในเลขศูนย์ และเลขหนึ่งนะครับ ต่อมา เข้าในเลขเจ็ดนะครับ แอดจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักพันสองครั้ง บวกหลักสิบสองครั้ง และบวกหกคงที่นะครับ ได้ แปด บวกแปด บวกเจ็ด บวกเจ็ดและ บวกหกคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสามสิบหก ได้เลขหกบวกหนึ่งแต้มได้เจ็ดบวกหนึ่งแต้มได้แปด ได้เลขหกเลขเจ็ดและเลขแปดนะครับ ผลออก เก้าแปด เข้าในเลขแปดนะครับ ต่อมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้ สาม บวกสาม บวกเก้า บวกเก้า และบวกหกคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สามสิบ ในเลขศูนย์ เลขหนึ่ง และ เลขสองนะครับ ผลออก ศูนย์เก้า เข้าในเลขศูนย์นะครับ ต่อไป จะเป็นงวด สิบสอง กันยายนนะครับ ได้ หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกศูนย์ บวกศูนย์ และ บวกหกคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ แปด ในเลขแปด เลขเก้า และ เลขศูนย์นะครับ เราผล สิบสอง กันยายน สองห้าหกแปด นะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่ง ในเลขแปด เลขเก้า และเลขศูนย์นะครับ ต่อไป มาดูใน สูตรที่สองนะครับ สถิติ ห้างวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดแรกในเลขหก เลขเจ็ด เลขแปด ออก แปดแปด เข้าในเลขแปดนะครับ ต่อมา เข้าในเลขศูนย์ และเลขหนึ่งนะครับ ต่อมา เข้าในเลขห้านะครับ และจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้หลักพันสองครั้ง บวกหลักสิบ และบวกสามของที่นะครับ ได้ แปด บวกแปด บวกเจ็ด และ บวกสามของที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบหก ในเลขหก บวกหนึ่งแต้มได้เจ็ด บวกหนึ่งแต้มได้แปด ในเลขหก เลขเจ็ด ในเลขแปดนะครับ ผลออก เก้าแปด เข้าในเลขแปดนะครับ ต่อมา ทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้ สาม บวกสามบวกเก้าและ บวกสามคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับสิบแปด ในเลขแปด เลขเก้าและ เลขศูนย์นะครับ ผลออก ศูนย์เก้า เข้าในเลขศูนย์ และเลขเก้านะครับ ต่อไป จะเป็นในงวด สิบสองกันยายนนะครับ ได้ หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกศูนย์และ บวกสามคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับห้า ในเลขห้า เลขหกและเลขเจ็ดนะครับ รอผล สิบสอง กันยายน สองห้าหกแปดนะครับ สำหรับสูตรที่สอง ในเลขห้าเลขหกและเลขเจ็ดนะครับ มาดูตัวเลข ชุดเต็มในวันนี้นะครับ เด่น บน งัดให้ เลขห้านะครับ สูตรที่หนึ่ง จับคู่สูตรที่สองได้แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หกและศูนย์เจ็ดนะครับ เด่นห้า ได้ แปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้านะครับ ส่วนตัวเลข ที่ตรง ชุดรวมจะมี แปดห้า ห้าแปด แปดเจ็ด เจ็ดแปด เก้าห้า ห้าเก้า และ เก้าเจ็ด เจ็ดเก้านะครับ จะเป็นตัวเลข เด่นสุด ของบนในวันนี้นะครับ สรุป บน เด่น เลขห้า ตัวชนจะมี แปดห้า เก้าห้า แปดเจ็ดและ เก้าเจ็ด เด่นสุด แปดห้าและเก้าห้านะครับ รอผล สิบสอง กันยายน สองห้าหกแปดนะครับ และ รับชุด สรุปแนวทางในทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ เป็น กำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ